สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DY วันนี้พามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับของ โคมไฟโซลาร์เซลล์สำหรับติดตั้งบนหัวเสา นะครับ ซึ่งถ่านเดิมมันตัวนี้นะครับ มันใช้มาแล้วประมาณ 3-4-5 ปี นะครับแล้วก็แบตเริ่มเสื่อม เนี่ยตัวเนี้ย ในตัวนี้มันติดมา 1,500 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ย กับหัวกับหาง นะครับแต่ว่าเราสั่งตัวใหม่มาประมาณ 3,000 กว่ามิลลิแอมป์ นะครับตัวนี้ อันละ 20 กว่าบาทนะครับ 3,600 มิลลิแอมป์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่าน นะครับแล้วก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับถ่านที่ ซื้อมานะครับเพราะว่าหัว ตรงนี้ เนี่ยซ็อกเก็ตอาจจะต่างกันนะครับบางทีเขาสลับสายมานะครับให้เรามาดูที่ตัวบอร์ดด้วย นะครับว่า ตัวเนี่ยฝั่ง B B บวก B ลบนะครับถ้าเสียบไปแล้วมันไม่ตรงกันนะครับให้เราสลับสาย เนี่ย อันนี้บวกอยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้วลบอยู่ฝั่งขวา แต่บางรุ่นนะครับให้มาเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันละ 20 กว่าบาทนะครับพร้อมตัวซ็อกเก็ตมาเลยแล้วก็มีวงจรป้องกันด้วยนะครับ บางรุ่นมันจะเป็นแบบนี้ พอเสียบไปปุ๊บบวกจะอยู่ฝั่งขวา เห็นไหมครับอันนี้ B B ลบ ไม่ค่อยชัด B ขั้วลบขั้วบวกนะครับแต่ว่าตัวซ็อกเก็ตให้มา เป็นแบบนี้ นะครับพอเสียบไปปุ๊บ ทำยังไงก็ไม่สว่าง นะครับเดี๋ยวผมให้ดูวงจรอีกตัวหนึ่งตัวนี้ให้ดูเลย อันนี้นะครับ เสียบ ตัว B B B บวกฝั่งนี้ เห็นฮะไม่สว่าง แต่พอ อันที่เราสลับสายแล้วนะครับ ถอดแป๊บนึง นี่ตัวใหม่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าสังเกตดู เห็นไหมครับ ฝั่งบวกจะอยู่ขวานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต่อให้ดู ตัวนี้ ติดแล้วเห็นไหมฮะ ก็ให้เราทำการสลับสายง่ายๆนะครับเนี่ย หาคัตเตอร์มานะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้ งัดขึ้นแล้วก็ดึงออก เนี่ย งัดขึ้น งัดขึ้นเบาๆ นะครับแล้วก็ดึงออก ประมาณนี้นะครับทั้งสองสายเลย แล้วก็เสียบไปใหม่ นะครับ เสียบไปใหม่เลยนะครับ แต่บางร้านก็ทำมาถูกแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครซื้อมาแล้วแล้วก็แต่ถ้า ดึงตรงนี้ไม่ได้ก็ตัดสายก็ได้สลับกันเอาก็ได้ครับง่ายๆนะครับเพียงเท่านี้ มันไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูใหม่ ตัวนี้นะครับ ติดแล้วนะครับตัวนี้ก็จะแบตเตอรี่จะอยู่ได้ยาวนานกว่าเดิม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมซื้อมาสลับขั้วทั้งหมดเลยนะครับ5ลูกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้แกะยังไงนะครับบางรุ่นอาจจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับหมุนออกได้เลย นะครับหมุนมาแต่ว่าต้องเป่า เอาลมร้อนเป่าข้างบนนะครับไม่งั้นก็ต้องตัด นะครับแต่สำหรับรุ่นนี้ตัดเอาดีกว่า เนี่ยรุ่นที่เป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมาตัดให้ดูเนี่ยผมตัดไปแล้วชุดหนึ่ง นะครับนี่ ผมใช้หินเจียตัดนะครับ เนี่ย แบบนี้เลย ตัดเอาแล้วค่อยเอาเทปกาวมาพันก็ได้หรือว่าจะเอาซื้อแบบกาวแท่งมาติดก็ได้นะครับ ส่วนขอบบนก็หาเนี่ยตรงนี้หาซิลิโคนมาติดนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนวิธีการแกะตัวนี้นะครับ ให้เราใช้คัตเตอร์นะครับเซาะร่อง เนี่ย เซาะร่องนะครับเนี่ยกรีดไปเรื่อยๆนะครับ ระวังโดนมือด้วยนะครับ กรีดประมาณ 2-3 รอบนะครับก็งัด ถ้ามันยังไม่ ออกก็กรีดรอบหนึ่ง เขาติดไม่กี่จุดนะครับ พอเสร็จแล้วก็แกะได้เลย ประมาณนี้นะครับได้มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการตัดเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ 5 ปีนะครับตั้งแต่ซื้อ มาใส่แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณชั่วโมงกว่าก็หมดนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับก็สลับไปตรงกลาง เดี๋ยวมาตัดกันนะครับผมไต่ดู บางคนใช้ตัวหินเจีย บางคนใช้ตัว อะไรอะใบเลื่อยนะครับตัดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่มีใบเลื่อยมันไม่อยู่ นะครับขี้เกียจเลื่อยนะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับวางแค่นี้เอง เนี่ยวางแบบนี้ แบบนี้ตัดไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันชนกับตัวนี้อยู่แล้ว ก็ตัดตามนี้เลย ไม่ต้องตัดลึกนะครับสังเกตดูว่าวงจรอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้สังเกตนี้ ตัดนิดเดียวนะครับ มาดูกัน ตอนตัดให้สังเกตด้วยนะครับพอเราตัดไปมันจะเป็นร่องแบบนี้เห็นรูแล้วแสดงว่า ขนาดตัวความหนาตัวนี้อยู่ประมาณ2 3 ถึง 4 มิล2 ถึง 3 มิล นะครับเราก็ตัดได้เลย นะฮะความหนาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ถอดวงจรออกมาก็ได้ นี่ ฝั่งตัว S นะครับแม่มันจะมีสัญลักษณ์บอก S S ลบ S บวกนะครับก็คือฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ฝั่ง B บวก B ลบก็คือฝั่งแบตเตอรี่ เราก็ทำความสะอาดนิดหนึ่ง โอเค อันนี้ก็แกะออกมาได้เลยนะครับแบบตัวแบต แน่นเหมือนกันนะครับเอาคัตเตอร์กรีดนิดหนึ่งก็ได้นะครับถ้าไม่กล้าแบบงัด นั่น เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูนะครับเนี่ยขั้ว บวกจะอยู่ด้านขวา นะครับฝั่งบวกแต่ตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่มาจะเป็นลบฝั่งขวา นะครับก็ทำการสลับเหมือนตอน ต้นคลิปนะครับนี่ผมจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็เสียบไปเลยนะครับ ตัวใหม่นะครับ บวกอยู่ฝั่งขวาให้ฝั่งซ้ายนะครับ มาแล้ว หลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยต้องเช็คต้องอะไรไหมบางทีไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีมิเตอร์ นะครับแค่ว่าเฮ้ยมันไฟเรามันหมดไวเราก็ทำขั้นตอนนี้เลย นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ติดเลยนั่นแหละอาจจะต้องเช็คแต่ถ้าบางตัวที่มันติดอยู่แล้วมันติดแต่ว่าไฟมันอ่อนเราก็เปลี่ยนตัวนี้เอา นะครับแล้วก็ทำการติดกาวยางไปนะครับทุกตัวไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ จริงๆ mark ไว้ด้วยนะครับตอนตัดมันจะได้อยู่ตำแหน่งเดิม นะครับเนี่ย ได้ไม่นี้มากนะครับ มาร์กเป็นเส้นตรงไว้ เวลาเราวางท่ามันเดิมจะได้อยู่ตำแหน่งที่ไม่ต้องมีรูโบขนาดนี้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ต่อ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปคืนนะครับแล้วมาดูการทำงานมันจะทำงานแบบไหน โอเคนะครับนี่มาแล้ว เปิด ติดนะครับ ติดปั๊บ พอมันชาร์จตัวนั้นก็ไม่สว่างนะครับตัวนี้ แต่ถ้ามืดเมื่อไหร่ปุ๊บ นะ มืดติดตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนใครที่มีมิเตอร์ก็ชาร์จก็ลองทดสอบดูได้นะครับว่าไฟมาหรือเปล่า นะครับ เพียงแค่เราเช็คดู นะครับตั้งไปที่ DC ไฟ DC นะครับแล้วก็เช็คดูคู่บวกคู่ลบเอา นะครับ ตอนนี้มีแสงอยู่ ไฟชาร์จอยู่ที่ 0.4 โวลต์กว่า นะครับพอเราปิดเดี๋ยวเอาอะไรปิดให้ปิดดูไฟจะชาร์จไหม กรณีที่ไม่มีแสงมันจะชาร์จไหม เห็นไหมครับ อยู่ที่มิลลิแอมเองนะครับไม่ถึงโวลต์ นะครับพอเราเปิดออกปั๊บไฟก็จะมาเต็ม โอเค เดี๋ยวอันที่2อันที่3ก็จะทำต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดกาวยางเลยก็ได้ไหน ผมไม่มีปืนยิงกาวยางนะครับก็ใช้วิธีการ เอาไฟแช็กลน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ เรียบร้อยนะครับนี่เปิดเตาแก๊สเลยนะครับใส่โป๊ก แล้วอันนี้ก็ต่อไปก็เหมือนกัน ปิด กาวร้อนเลยนะครับนี่แปะเลยนะครับขออนุญาตแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดแบบนี้เลย นะครับ หรือใครจะทำให้มันสวยกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่หรือจะเอาเทปพันสายมาพันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแบบนี้ ก็อยู่เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับแบบนี้ มีหลายวิธีนะครับหรือเป็นเทปใส่ก็ได้นะครับ อัดเข้าไปเลย นี่แบบนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ประกอบโคมขึ้นเข้าไปคืนนะครับตัวนี้ เรียบร้อยเห็นครับ ปั๊บ ตัวนี้ก็ใส่กาวนิดหนึ่ง กาวร้อนเมื่อกี้แหละนะครับหรือเป็นกาวตาช้างก็ได้อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนอันต่อไปค่อยตัดต่อนะครับ สิ่งสำคัญนะครับแบตเตอรี่นะครับ กับบอร์ด ต้องเช็คดูด้วยนะครับว่า ขั้ว ที่ให้มาตรงกันไหม ต้องดูสีด้วยนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบส่วนซ็อกเก็ตตัวนี้เปลี่ยนก็ทำการแกะนะครับตรงนี้ แกะได้นะครับแล้วก็ดึงซ็อกเก็ตออกมาแล้วก็ใส่ไปใหม่ นะครับก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับโอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ